สวัสดีครับพบกับช่อง YouTube Vbaseone นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกล่องใส่ของตอนที่สองครับ นี่ผมซื้อมาจาก Shopee โดยตรงครับ ราคากล่องละยี่สิบสามบาทครับ อันนี้ก็ใหญ่กว่าอันนี้อีกนะฮะ เนี่ยอันนี้อีกครับ วันนี้ผมจะมาใส่ของอย่างละชิ้นอย่างละชิ้นกัน อันนี้ก็คนละแบบไอตัวที่จับคนละแบบกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นกล่องที่วัสดุมันทนทานนะครับ แต่ไม่รู้กันกันความร้อนได้จริงหรือเปล่านะครับอาวิธีลองใส่ของครับนี่ผมเปิดมานี้ นี่ด้านจับของมันตรงนี้สองข้างกดตรงกันเนี้ยนี่ ข้างในครับ ถ้ากลัวว่ากลัวจะกระแทกก็ใช้ไอไออะไรนะ โฟมกันกระแทกนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดใส่กล่องของกันนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยเปิดมานะฮะ นี่นะครับ เอามาสองอันเลย เอาหุ่นตัวที่ผมมาใส่ครับ ใส่หุ่นลงไปครับ นี่นะครับ อย่างละกล่องเลยนะครับ นี่ ใส่ตรงนี้ลงไปครับ เห็นไหมกล่องข้างในก็นี่ครับ แล้วก็ปิดฝาลงฮะผมโอเค นะครับ เสร็จแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ใส่อีกอันนึงนะครับ อันนี้เป็นกล่องนะฮะ แล้วก็เอาหุ่นตัวนี้เอาของที่อยากจะใส่ก็ใส่นะครับ นี่ครับ อันนี้ไม่มีมานะฮะ ก็อ่านี่ครับแต่ประมาณเท่านี้นะครับผมนะครับ แล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะครับ กล่องนี้มันสามารถซ้อนกันได้นะผู้ชม เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวผมจะทำสาธิตให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็คือ เนี่ยเห็นไหมซ้อนกันได้ครับผม ถ้าใครที่อยากจะสั่งซื้อเนี่ยก็สั่งซื้อได้ Shopee ผมจะปะลิงก์ไว้ให้ครับสำหรับวันนี้ก็จบกันเท่านี้ก่อนนะครับ ว่ากล่องใส่ของนี้หาซื้อกันได้ใน Shopee นะครับ ก็เดี๋ยวแปะลิงก์ด้านล่างให้ครับ ขอบคุณมากครับ